วันนี้เอวาและทีมงานจะมาเป็นลูกเสือและเนตรนารี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในค่ายลูกเสือของจริง และจะต้องทำของลูกเสือและผ่านด่านต่างๆ บอกเลยว่าทั้งโหดมันฮาสุดๆ มาดูกันว่าการเข้าค่ายของเอวาครั้งแรกในชีวิต เอวาและทีมงานจะสนุกแค่ไหน พร้อมไหมคะทุกคน พร้อมแล้วไปดูกันเลย อย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava ให้ถึง สอง ล้าน sub เพราะถ้าถึง สอง ล้าน sub แล้วเราจะจัด Neighbor Tour ที่เอวาพี่เนทและทีม mymatenate จะไปทุกที่ทั่วทุกภาคในประเทศไทย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Sunflow
งงงงงเอางงดิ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 
ไม่เคย
ใครเนี่ย
อะไรคะ
ใครเนี่ย
ทำท่าเป็นไหมคะช่องหนูทำท่าเป็น
เอาสอนต้องสอนกันที่มา
Sunflow Ava ให้พี่เนททำเอา energy เหมือนเอวาค่ะทุกคน
เขาทำอย่างนี้
Sunflow Ava
เอาพี่ก๊อฟทำพี่ก๊อฟทำ
เอาพี่ก๊อฟทำพี่ก๊อฟทำ
อ่าได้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 
ซัน
ไม่ ดู
ต้องหมุนด้วย
อ่ายังยังยังขาดขาดอันสุดท้ายขาดอันสุดท้ายดูดีๆ
เอาวันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขาใหญ่แล้วจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เอวาจะได้มาค่ายลูกเสือครั้งแรกในชีวิตของเอวาในวันนี้แล้วก็มากับทั้งทีมเลยบอกเลยว่าวันนี้ต้องสนุกมากๆแน่นอน
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไม
เปิดต่อฝนไม่ตกฝนยังไม่ตก
เดี๋ยว
พูดต่อพูดต่อพูดต่อ
ไปต่อไปต่อ
ไม่ตก
ทำไมพื้นดิ
คือคือวันนี้เราทะเลาะกันเรื่องฝนตก เราพูดถึงที่นี่
ดูดูดูเล่นดิเล่นขึ้น
ตอนนี้นะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือเขาพนันกันว่าถ้าเกิดว่าใครบอกฝนตกหรือไม่ตกคนที่ผิดต้องเลี้ยงข้าวแล้วดูเขาพยายาม
ไม่
พี่เนทบอกว่าฝนจะไม่ตกแต่พี่ก๊อฟบอกว่าฝนตกมาดูกันใครจะเลี้ยงข้าวเย็น
ฟังฟังฟังเขาออกไปข้างนอกแล้วไม่ได้เข้ามาพี่โซโชคตั้งแต่อยู่ในค่ายมาทั้ง ไป
เขาฉีดเขาฉีด
เขาคือผู้กลางนะ ตั้งแต่เข้ามาในค่ายวันนี้ฝนตกไหม
ไม่ตกครับไม่ตกครับ
อ้ายไม่ตก
แล้วนี่อะไรเนี่ยเนี่ย
เอาออกไปข้างนอก
ในในในค่ายนี่ฝนไม่ตก
ไอ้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 ฟัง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 พูดหน่อยพูดหน่อย
ก็ในค่ายนี่ฝนไม่ตกอะ
อ้า
ตกหรือยังนะ
แรงนะ
ฮะ
อันนี้ตกแรงเลยดูตามหยดที่พื้น
ยอมเลย
อันนี้คือปริมาณที่เราตกลงกันไว้ไหม
ยังไม่ถึงแต่เกือบ
ยังไม่ไม่นะวันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ชีวิตเป็นลูกเสือหนึ่งวันและเอวากับจูนก็เป็นเนตรนารี ด้วยความที่เอวาไม่เคยอยู่โรงเรียนไทยไม่เคยแบบออกค่ายแบบนี้
เพราะว่ามันคือครั้งแรกของเอวาเดี๋ยวเราจะไปวิ่งลุยด่านต่างๆของลูกเสือ
โอ้ยแล้วตอนนี้ฝนตกแรงจริงๆโอ้ยแล้วตอนนี้ฝนตกแรงจริงๆ ตอนนี้คือแบบมันแบบได้เลยนะเหมือนแบบอยู่ในป่าจริงๆอะ
แล้ว
สู้สิ
หลังจากผมไม่เห็นรู้สึกน้ำ
โอ้โห กล้องจะพังอยู่แล้ว
แล้ว แล้วพอเราเล่นเสร็จเราจะเข้าไปก็สำรวจเล่นกันเราจะตีกลองเล่นเล่นเกมของลูกเสือแล้วตอนตอนเย็นเลยเดี๋ยวเราจะก่อไฟและทำอาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะก่อไฟได้เหรอ ฝนมันตกอ่ะ
ผมยังไม่เห็นเลย
เอาไป
ลองดูแว่นเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ให้เดี๋ยวถือแว่นถ้าเกิดว่าแว่นมีน้ำฝนแปลว่าฝนตก
ไม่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 
ไม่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 ได้หรอก
ดูดูดูมีไหมมีไหมมีไหม
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี เห็นไหม
สังเกตแม่งฝั่งนี้แม่งเงียบไปแล้ว ฝั่งนี้แม่งเงียบไปแล้ว
ป้า
ยอมรับความจริงแล้วแต่ฝั่งนี้อะ
วันนี้วันนี้เราอยู่พักชง พักชง ดูผมก็อ่านอยู่ดูพักชง พักชงแคม
ปากช่อง
ปากมันต้องเป็นตัวบีบากเลยนี่คือพัก
ถ้าถ้าที่ถูกต้องต้องสะกดยังไง
ถ้าเป็นฝรั่งอันนี้อ่านว่าพักชง
ปาก
พักชง
ปาก ปากช่องปากอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรเราไปเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเล่นแต่ละด่าน ถ้าใครไม่ผ่าน ต้องทำอะไร
โดดน้ำ
โดดน้ำ
คนเจ็บก็โดด
ใช่
ผู้หญิงก็ต้องโดดเหรอ อะไรตัว
พี่พี่จะช่วยเอวาพันให้ได้ไม่ต้องเป็นห่วง
โอ้ยบอลสบายสิวๆแค่นี้บอล
เฮ้ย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 อย่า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 สิบลายมันโยกอย่าอย่าอย่า
ไปเลยบอล พี่เอากับเอ็มพร้อมกันเลย
สบายเลย หักยัง หัก
ไม่เหล็กเลยพร้อม
ใช่ไอเนี่ยเหล็กไอเนี่ยไม้
เอาเลยไม่หัก
ก้าวพร้อมกัน
มันต้องจับมันต้องจับนะ
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา
เอ็มเดินพร้อมกันดิ
เดี๋ยว
โอเคโอเค
ก้า
นอก
จะช้าดิมันจะรีบไปไหน จะรีบไปไหน ค่อยๆเดินไม่ต้องไหนนอก
เออ
ชิดชิดชิดเก้าชิด
ชิดอะไรชิดอะไร
เก้าเก้าเก้าอ่ะชิด
เก้า
ชิด
ชิด
เก้าเอ้า
ไอ้กูชิดก่อน
เมื่อกี้มึงชิดไอ้เบี้ยวไอ้เบี้ยว
ไม่อยากโดดน้ำ เก้าไปเลยหนึ่งสองสามเก้า เก้าเก้า
ซ้ายเอวา อย่ามองข้างล่างมองข้างหน้าอย่างเดียว เออ
ไม่น่ากลัวตกก็ขาไม่หักทำได้ดิเด็กห้าขวบ
ใครเขาไปพูดว่าเด็กห้าขวบทำเด็กห้าขวบมันทำไม่ได้
ไปดิ
เออ
ทำได้หนูทำได้
อันสุดท้ายอันสุดท้ายขาหลังขาหลังเออ
ไปอีก
ไปต่อ
ไว้
เฮ้ยแจ๋ว
สุดยอดยอดมั่นใจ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 
ไปต่อ
มั่นใจค่ะ
แจ๋วแจ๋ว
ก้าวเลยครับ
เดียวอันเดียวห้าเก้า
เอ
เหยียบเหยียบให้เต็มเท้าอ่ะ
ไปต่อไปต่อ
เอาให้เต็มเท้าเอาให้เต็มเท้าลูกเอาให้เต็มเท้าค่ะขยับได้ขยับได้
อีกนิดนึงเหมือนชีวิตมีเป้าหมายอะไรทีละก้าวก้าวทีละก้าวครึ่งทางแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าเพิ่งรีบก้าว
ไม่ไม่ต้องเร่งครับไปเรื่อย
อย่าคิดเยอะ
เออเหยียบให้เต็มเหยียบให้เต็มเท้าเหยียบให้เต็ม
ๆเต็มเท้าพอ
โอเคเป็นยังไงบอกกล้องรู้สึกยังไง
ไกลแค่ไหนคือใกล้บอกที
ไกลแค่ไหนกันไกลแค่ไหนกัน
อยากลอง
จำเนื้อไม่ได้จำเนื้อไม่ได้
แผนความชั่วร้ายอะไรหนูแอบ
ไม่ผมเห็นด่านต่อไปอย่างเงี้ย
อ่า
ผมเชื่อว่า mymatenate อ่ะแข็งแกร่งแล้วก็ทำได้เร็ว
ผมเชื่อว่าพี่วิทย์เร็วกว่า
เออพี่วิทย์กล้าเปล่า
เอาแล้ว
พี่วิทย์กล้าเปล่า
พี่วิทย์กล้าเปล่า
สตอแมนสตอแมน
เนทนู่น
ไปแล้ว
ยังไม่มีใครจับเวลาเลยซ้อมซ้อมเหรอลงมาก่อนเลย
อันนี้คือซ้อมเหรอคะ
ซ้อมอะไรนี่ผมชนะพี่วิทย์แล้ว
อ้าว
อ้าวอ้าวอย่างนี้พี่วิทย์ก็ต้องตกน้ำอีกรอบมาดิ
อ้าวผมชนะ
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวอ่ะ
อ้าวพี่วิทย์มัวแต่คุยกับคนอื่น
โอ้โหโอ้โห
เบาเบาเบา
โอ้ยโอ้ย
เราไปที่ด้านต่อไปเลยจับตรงนี้ก่อน
เหมือนเกมเซอร์กัสเลยว่ะ
เออ
แล้วไงต่อ
แล้วหมุนมันไป
ไปถึงฝั่งนู้น
เออ
แล้วไม่จับด้วย
เอ้ย
โอเค
ลงกันปล่อยหนูแล้วไม่ว่าอะไรจับข้างบนนะห้ามปล่อย
ต้องจับอย่างนี้เหรอ
ใช่โอเคไปหมุนช้าๆต้องหมุน
ไปไม่ได้
มันมันมันเอาเฮ้ยได้แล้วไม่สิมาแต่
แต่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 
เออ โอเคมามีคนหนึ่งยังไม่ได้ทำอะไรเลย มีคนหนึ่งไม่ไม่ใช่ชามนะกอฟ
ไอ้เรื่องเสือตอนเรียนมันไม่มีแบบนี้เลยนะ
มี
ไม่มียพี่นี่มันยุคสมัยใหม่แล้วพี่ต้องรอไปไปไป
โอ้
จะจะยากตรงไหนอ่ะนักฟุตบอลอดีตอดีตทีมชาติไม่ใช่เหรอ
ทำไม่ได้อายแก๊ปนะ เออไม่เป็นไรกูยอม
ไม่ไม่ไม่ทำได้กอฟ
เฮ้ยมันน่ากลัวจริงๆนะ
ดูดูดูอ่าดูดู
โอเมกา
ไปพี่ก๊อฟ
ถ้ากลัวก็ข้างหลังข้างหลัง
ไม่มีเลยเขาทำได้ทุกอย่าง
เก่งทุกอย่าง
ไม่เอาไม่จริงเอาไม่เอา
เอาไหม
พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
อันนี้บอยพี่กอฟทำนี่
ใจมันปอด
ใจเปาะ
เออกูปอดเออกูปอด มันต้องเล่นยังไงโอ้ย
เดี๋ยวไอ้นั่นบอกไอ้บันไดลิงที่เราเคยเล่นกันไหม
อ๋อมันต้องนั่งเหรอ
ลงตัวแบบหมู
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
คือทั้งเอวากับเอวากับจุนรวมกันยังไม่หนักเท่าเอ็มเลยเอ็มมานั่งฝั่งนี้เลยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ได้
ตอนนี้ไปนั่งฝั่งนี้
ตาเด็ดลองให้ทุกคนมานั่งดีแล้วดูดิว่า
เน็กอะไรนะเก็ตปลาเก็ตปลามาเก็ตได้ละ
ได้นะ
นี่นี่ผมนั่งผมนั่งจริงนะทิ้งน้ำหนักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาบอกว่าหาบอกว่า
นักเก็ตป่านักเก็ตป่
านักเก็ตป่า
เอาไปดีกว่า
แล้วมันคืออะไรมันมันเล่นยังไงคะ
เดี๋ยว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 เหมือน
เหมือนไอ้
เดินสะดวกไอ้เดินสะดวก
ไอ้เดียวเดียวมันไง
เดียวอยากได้ลุก
มันลุกไม่ได้เอลมันลุกไม่ได้
ไอ้เดียว
ไอ้ ตูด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 
เจ็บเจ็บจริง
ตูดหนีบตูดหนีบตูดหนีบแป๊บนึงแป๊บนึงมันหนีบตูดมันหนีบตูด
ไอ้เพียวลุก
ไอ้ยังมันลุกไม่ได้มันหนีบตูด
ไอ้ อ๋อ
มือมามือมามือมา
มือพี่วิทย์ ไอ้เว้ยเฮ้ยมึงก็ทิ้งตัวลงมาได้เอาพี่วิทย์
ข้าวต้มข้าวต้มอ่า
อู้ดักเก็ตป่าดักเก็ตป่ามาแล้ว
อันนี้มันทำได้ชิว
ชิวถ้าเกิดไม่มีใครขยับมาชิว
เป็นไงไม่เห็นน่ากลัวเลยเอาด้วย รูมันใหญ่ขึ้น รูตกมันใหญ่ขึ้น
ไปเลยหนู
เฮ้ยมีใครเหย่าด้วย อ้าวเอามันล่ะ โอ้ยเอวาไม่อยู่แล้ววะ
เฮ้ยเจ็บจริงใจ ไม่ต่อไปเจ็บเจ็บจริงเจ็บจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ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 จริง
ช่วยเขาช่วยเขา
เจ็บจริงเดียว
นักเก็ตป่าใช่ไหม
ไอ้อะไรกูอยู่ตรงกลางเดียว
เดี๋ยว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 
โอ้ย
มันเดินไม่ได้
ตีไง มาดิ ต้องมาโยกตรงนี้
โอเคโอเคแป๊บนึง เฮ้ยเอวามาเอวามา
เก็ตป่า
เฮ้ย
นักเก็ตป่า เก็ตขึ้นไม่ได้ ทำเปียกทำเปียก คิวจะขึ้น
อุ้ยเดินบนน้ำด้วย
เฮ้ยพี่เอาเยี่ยมได้พี่ can walk on water
ดึงทำไม
โอ้ยไม่ปลอดภัยแล้ว
เฮ้ย ไอ้เดียวไอ้เดียวไอ้เดียวไอ้ไอ้เดียว ไอ้เดียว
มาเป็นเพื่อนกู
ไอ้ เดียวไอ้เดียว
เอ้าเอาอะไรอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว เนื่องจากวันนี้นะคะ ผู้อาวุโสของเรานะคะ ทวดชาร์ปลุงชาร์ปนะคะ
ชาร์ปไม่ใช่อาวุโสสุดนะวันนี้พี่วิทย์ก็แก่กว่า
อ๋อ
ชาร์ปสี่สิบแต่พี่วิทย์สี่สิบแปด
แสดงว่าพี่วิทย์คือ
พี่วิทย์ยังดูหนุ่มกว่าพี่ช้า
เราจะให้ airtime พี่ชาร์ปด้วยการถามว่าอันนี้คือที่ทำอะไรคะพี่ชาร์ป
อันนี้คือหอประชุมก็คือเวลาทำกิจกรรมเนี่ยเวลาเข้าค่ายลูกเสือเขาจะมีแบบรวมกัน แบ่งเป็นค่ายๆเป็นหมู่หมู่เป็นสีสีเออสีละกี่คนกี่หมู่กี่เหล่า มีหมู่นกแก้วหมู่ช้างดาวอะไรเนี่ย
อ๋อก็คือแล้วแต่ชื่อที่ตั้งปลาโลมาหรือยีราฟ
ใช่แล้วเขาก็จะมารวมตรงนี้เพื่อทำกิจกรรมรวมค่ายลูกเสือจะขาดอีกอย่างนึงไม่ได้นะ
คืออะไรคะ
ทำอาหาร ต้องทำอาหารเอง ทุกอย่างทำเองหมดเลย
ตายหุงข้าวไม่เป็นหุงข้าวไม่เป็น
อย่างหนึ่งนะที่เป็นไฮไลท์รอบกองไฟ
อ๋อ
กิจกรรมรอบกองไฟถ้าฝนตกเขาก็มาทำในนี้ไง
แล้วก็เราต้องเต้นกันไหม
ใช่ต้องมีการแสดง
โอเคหนูเข้าใจถ้าเกิดว่าฝนตกเราก็จะมากองไฟในนี้
ใช่
มันไม่ไหม้พื้นใช่ไหม
ไม่ไหม้เขาจะเอาสังกะสีมารองแล้วก็กองไฟอะไรมันก็เขาทำให้ไม่ไหม้
นู่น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 ไปแล้วบูดี้
ก็ลองไปดูดูข้างใน
เท่แล้วจูนเคยทำอะไรแบบนี้ไหมตอนอยู่ค่ายลูกเสือ
เคยที่ตรงนี้คือจะเป็นตอนเช้าก่อนที่เราจะไปแบบอาบน้ำเสร็จแล้วก่อนกินข้าวเขาจะเรียกมานั่งเป็นหมวดหมู่แถว
แล้วก็ทำกิจกรรมแล้วกิจกรรมมีอะไรบ้างนอกจากพวก
แล้วแต่ละวันแบบสมมุติวันนี้เราแบบไปผูกเงื่อนหรือไปเดินทางไกลหรือเล่นตามฐานเขาจะจัด
แล้วส่วนมากค่ายลูกเสือกี่วันจะหมายถึง
สามวันสองคืน
อ่าโอเค
ก็คือวันแรกไปสนุกเพราะว่าได้อยู่กับเพื่อนวันคืนที่สองสามเท่านั้นอยากกลับบ้าน
เพราะว่าเริ่มทรมานแล้ว
ใช่อยากกลับบ้าน
เพราะว่าสถานที่สนุกแต่ว่าห้องพักไม่ดี
ใช่สุดท้ายแล้วเราก็จะคิดถึงบ้านนั่นแหละ
อืมแล้วก็คิดถึงอาหารที่แม่ทำ
ใช่
อุ้ยมีคนจะเป็นดีเจ
เนี่ยเสียงเข้าแล้วเสียงเข้าแล้ว
ตกใจเลย
เจอกางเกงใน
อย่าเพิ่ง
เจอกางเกงใน
ซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาไว้เคารพกันมือขวาไว้เคารพกันชื่อซ้ายออกมาพัดจับมือจับมืออยากฟังเพลงลูกเสืออเมริกาบ้าง
วันหนึ่งผมไปค่ายลูกเสือไปค่ายลูกเสือไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีขนมหรือหมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะแล้วพอดีมีคนหนึ่งกินไปแล้ว
กินไปแล้ว
คิดไม่ออกคิดไม่ออกเลย
พี่พอแล้ว
อ้าวพวกกำลังมัน
เราจะก่อไฟก่อนแต่เราจะให้เอวาเป็นผู้มีเกียรติจุดไฟ
ประธานเปิดงาน
ประธานเบิร์นงานแล้วก็ต้องตรงนี้แล้วก็จุดตรงนี้เลย
ไม่เอากูเดี๋ยวมันลวกมือ
เอากูทำไมมันมีพญานาควงกอง
แล้วเกี่ยว
ก็เขาคุ้มครองก็ช่วยดูแลตลอดไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออดูดูดูที่หนึ่งเอาแบบนี้เออแค่นั้นใช่ไหมจับแบบนี้ไม่ไหม้เลยแล้วก็นูมาติดชิบแค่นั้นครั้งแรกในชีวิต
โมโหลีขึ้น
โอเค
ทำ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 
ลองดู
ทำไมให้ดูอีกรอบนึง
ทำไม
ดูดูเอาแค่นี้ก็ได้นะดูดู
แทนแทนแทน
ไอ้อะเอาแบบนี้
ดึง
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน แล้วก็ไปไปจุดทิชชู่
อันนี้เน็ตอมได้เลยเนี่ยไม่ขีดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ดูดูดู
เออไม่จุดจุดก่อนแล้วค่อยอม
อ๋อ
พี่ช้างทำได้
แล้วมันจะไม่ปาก
เราไม่ได้พูดที่เอ็มเลยนะ
อันนี้แหละ
เฟน
โอเคพร้อมอ่าขอขอแบบนึงขอทิชชู่หนึ่งแค่นี้แหละหนูจุดหนูจุดแค่นี้ก็พอแค่นี้
ทิชชู่
หนูจุดแค่นี้ก็พอ
หนูรู้ว่ามันแปลกมากสำหรับคนแต่หนูไม่เคยจุดไฟในชีวิตเพราะหนูกลัวจริงๆ
พร้อมแล้ว
เอาไว้สำหรับอะไร
หนูจุดแล้วจุดจุดตรงนี้เลยโอเคพร้อมอ่าจับไปไปเลยอ่าเดี๋ยวแรงกว่านั้นแรงกว่านั้น
รูปเลย
แรงออกแรงหน่อย
แรงกว่านั้น
แป๊บนึงขอทำใจก็ไม่เคยท
ำเอออ่ะฮะ
แรงแรง
อ่ะฮะเกือบเกือบเกือบ
เอาใช้ไฟแช็กแทนเอาใช้ไฟแช็กแทน
ไม่ได้ไม่ได้
ทุกคนกำลังรออยู่จะกินข้าว
โอเคโอเคค่ะทุกคนต้องทำให้ได้
เออเกือบเกือบ
ว่ามันจะลวกนิ้วหนู
ไม่ไม่
แต่ต้องแรงๆมัน
หนูทำได้
ใส่น้ำหนักให้มัน
ใส่น้ำหนักนิดนึง
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
หนูทำได้หนูทำ
โอ้ย
อ่าช่วยช่วยช่วยเอออ่าไปไป
แบบเมื่อกี้แหละแบบเมื่อกี้เอาไปเอาไป
โอ้เนช้าเนช้า
โอ้เนทอะไรวะเราดิแผลบๆเลยนะ
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้น
เนช้าอย่าอย่า
อันนี้เร็วไปเนทเร็วไปเนทเอาไปจิ้มทำไมอ่ะ
จับเลยจับเลยจับเลยเมื่อกี้หนาเกินไม่ได้
นี่มันวันอะไรวะเนี่ย
ได้อยู่หนูพร้อมพร้อมมาหนูทำได้หนูทำได้
เนท
เนทเข้ามาเร็วไปเนทเข้าเนทเข้ามาใกล้ไปเนทเข้ามาใกล้ไป
โดดล่มมาแล้วแค่นี้จิ๊บจอย
เออตั้งขึ้นตั้งขึ้น
ได้กินข้าวแล้ว
โอเคค่ะทุกคนอาหารเย็นวันนี้นะคะด้วยความที่เราคือเด็กนักเรียนแล้วเป็นค่ายลูกเสือเนตรนารีเราก็จะทำอะไรง่ายๆได้กินมาม่าและหมูสับแต่มันก็อร่อยจริงๆนะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นโอ้น่ากินมากเรามีไข่
เอ๊
หวังว่าทุกคนดูคลิปนี้ก็จะสนุกเหมือนกันเหมือนเราได้พาทุกคนมาเที่ยวด้วยเพราะทุกอันที่ทำก็อยากให้รู้สึกเหมือนแฟนคลับได้มาเที่ยวกับเรา
ใช่คิดว่าใครที่ดูตอนนี้นะ น่าจะไปต้มมาม่าแล้ว
ใช่บอกเลยว่าแล้วมันมันใช้พลังทั้งวันอ่ะมันหิวนะตอนนี้คือหิวมากค่ะทุกคน
แค่มาม่าก็คือที่สุดแล้ว
และตอนนี้นะคะระหว่างที่เรารอมาม่าอยู่เราจะทำอะไรล่ะเราก็จะมาเต้นรอบกองไฟ อันนี้เราก็ต้องสนุกด้วยความคิดของเราเอง โอเคตามมา
บอล
พี่นี่ต่อท้ายพี่นี่ต่อท้าย
โอ้ยเจ็บตาเว้ย
ดูพี่ชาสิน่าสงสารจัง
โอเคพี่มาเจอ
ท่าไหน
น่ารัก
โอ้ยตายว่ะ
เอาไปว่ะ เอาแรง
แรง
แรงด้วย แรงแค่นี้
เป็นแน่ด้วย
อันนี้ก็มาท่ายากอีกแล้ว
เป็นกระจก
เหลือใครวะเนี่ย
ไม่ใช่ก่อน สามคนสุดท้าย
วิ่งวิ่ง
วิ่ง เร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้วิ่งอีกจะวิ่งทำไมวะวิ่งจะวิ่งทำไมวะ โอ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
วิ่งหลังวิ่งให้วนหัว
อะไรผิดกันลูกโต โอ้เอวาต่อไข่ผิด
เอาแล้วไปอยู่ใกล้ๆเอา
ไม่เก่งแล้ว
อะไรอ่ะ
โอเค
ดูดูดู
อะไรอะไร
เอวาต่อไข่ผิด
นี่ เข้าใจ
โอ้ย
อันนี้ฟองอันนี้ฟองที่อะไรฟองที่อะไร ฟองที่อะไรฟองที่อะไร
สองเรามีคนเยอะสอง
เออไม่พอไม่พอ
คนเยอะต้องกินหมด
ดูแลจำ
หนึ่ง
สองสาม
โอ้ย
โอ้ย
แม่นซะด้วย
จ๊อบไหนสาย
เอาเลยป่ะ
ใส่ไข่
เ
เย้
นี่ตอกไปตั้งสามฟองไม่ได้แค่นี้
เพราะว่ามันอยู่บนหัวกับอยู่บน และเนื่องจากที่นี่มีหมาที่น้องน่ารักมากเลยเขาหิวมากนะคะนี่ดูดิ เราก็จะให้น้องอิ่มเหมือนกันมานี่เร็ว น้องน่ารักนี่เอวาอิ่มด้วยน้องก็อิ่มด้วย มาม่าร่วมสาบานว่าจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป
เฮ้ยเป็นยังไง
ครั้งแรก
ที่มือไปที่ตัวเองจุด
ไข่ที่ตัวเองตอก
อืม
เอ้าหนูเช็คหรือยังว่านี่มีเห็บเพราะว่ามันโดนหัวกอน
หัวผมมันไม่มีหรอกแต่หัวมันน่ะไม่แน่
จริงด้วยจริงด้วย
ผ่านความร้อนแล้ว
ไม่มันสุกแล้วเห็บสุกแล้ว
อันนี้อาจจะเป็นมาม่าธรรมดาแต่สำหรับหนูมันไม่ใช่มาม่าธรรมดาเราอยู่กับคนที่เรารักเป็นครอบครัวของเราแล้วก็เป็นมาม่าที่หนูทำเองมีประสบการณ์ด้วยกันก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนที่เหลือก็จะยืนดูเรากินลาเล่นแล้วก็จะกินกันอย่างอร่อยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้และเป็นคลิปที่สนุกมากๆเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่ให้เอวาจริงๆแล้วก็ได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนๆได้อยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากหวังว่าทุกคนที่ดูก็จะรู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกเหมือนได้มาเที่ยวกับพวกเราเหมือนกันถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง SUNFLOWAVA นะคะช่อง mymatenate ทุกช่องในทีมงานนะ I love you big much เราดูจะไปทำอะไรต่อบ๊ายบาย
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้งปิ้ง โลกใบนี้ไม่เคยให้ความสมหวังกับใคร มีผู้หญิงคนไหนบ้างไม่ร้องไห้ เผ็ดร้อน แสบสัน เจ็บปวด รวดร้าว แค่ไหนก็เจอมาผ่านมาหมดแล้ว อุทิศตัวให้เป็นประโยชน์สูงสุดของการเกิดดีกว่า คำสอนจากพระอาจารย์ชยสาโล I love you big much.